พอเอา MIO มาใช้อะนะคะ มันก็ทำให้คนแบบเหมือนสงบขึ้น เพราะว่าตอนนี้งาน มากนะคะ แล้วก็เป็นงานวิกฤต ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันมีตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวตลอด เดี๋ยวเร่งด่วน เดี๋ยวยกเลิก ดังนั้นการที่ทุกคนเนี่ยได้อยู่กับตัวเองหรือว่ามีสติในตอนเช้าสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เกิดความควบคุมตัวเอง เวลาทำงานด้วยกันแล้วมันมีเรื่องของการที่จะต้องมาแก้ไขด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้คุยกันดีๆนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นไปเรื่องของการที่จะพัฒนางานแก้ไขงานเพื่อที่จะดูแลประชาชน ก็จะใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันน้อยลงนะคะ ก็เลยทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ
หลังจากทำ MIO อะครับก็รู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นในการที่จะจดจ่อหรือฟังการพูดคุยต่างๆจดจ่อและตั้งใจฟังได้มากขึ้นแถมบางครั้งเราก็สามารถเอาวิธีดังกล่าวสอนหรือบอกกล่าวบอกต่อให้กับผู้ที่ขอรับคำปรึกษาจากเราได้เหมือนกันครับผม
ก็ปกติแล้วใช่ไหมคะก่อนจะนอนเราก็จะต้องแบบคิดเยอะว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรทำอะไรบ้างทำกี่งานงานนี้ทำตอนไหนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านใช่ไหมคะแต่ว่าพอทำ MIO ก่อนที่จะทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เรามีสติมากขึ้นแล้วก็พยายามคิดงานให้เป็นลำดับแบบไม่ทำให้มันวุ่นวายในหัวอะค่ะมันก็ทำให้ใจเราสงบแล้วก็ทำงานโดยแบบผิดพลาดน้อยลงค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทำ MIO แล้วนะคะก็รู้สึกได้ว่าตัวเองมีสมาธิในการรับฟังผู้ที่ส่งสารมาให้เรามากขึ้นค่ะแล้วก็สามารถเข้าใจได้ไวขึ้นค่ะ
การทำ MIO นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือทำให้เรามีสติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ รวมไปถึงการรับรู้อารมณ์ของเรานั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง การที่เรามีสตินั้นนะคะ ส่งผลให้เรามีสุขภาพจิตดีนะคะ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ
ทั่วไปนะครับแต่พอเราได้มาทำตามแนวคิดของ MIO มาเรื่อยๆในองค์กรเนี่ยก็ รู้สึกได้ว่ามันช่วยให้ประโยชน์กับตัวเราได้เยอะนะครับผมเนาะช่วยให้เรารู้ตัวรู้ใจรู้คอนเทนต์รู้เรื่องราวที่เราจะพูดคุยหรือจะสื่อสารกับ คนในองค์กรด้วยกันหรือว่ากรณีที่เราไปทำงานด้วยกันนะครับเจอสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะสามารถใช้ประโยชน์และเรียกสติตัวเองได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็พูดคุยสื่อสารอย่างมีความสุขกับคนรอบข้างได้มากขึ้นครับผม